เคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงประมาณนะครับ ผมดูนาฬิกาเมื่อกี้นะครับ ประมาณ บ่ายสองครึ่งนะครับ ผมเผาตั้งแต่8 โมงเช้านะครับ สภาพที่เห็นตอนนี้นะครับ ก็เราจะได้แกลบที่ ดำสนิทหมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ เอามาเกลี่ยนะครับ เกลี่ยเสร็จแล้วเราก็ รดน้ำนะครับ เพื่อไม่ให้มัน ไหม้มากกว่านี้ เดี๋ยวจะเป็นถ่านนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ เอามาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราแกะบ้องนี้ออกก่อนนะครับ นี่มันร้อนมากนะครับ เราใช้ผ้านะครับ แกะบ้องนี้ออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็
เมื่อย
เกลี่ยนะครับ เกลี่ยให้ทั่วๆเลยนะครับ
ขอนั่งได้
โอเคนะครับ หลังจากที่เราเกลี่ยแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ นำน้ำนะครับ ก็มารดน้ำให้ทั่วเลยนะครับ เพื่อไม่ให้แกลบไหม้ไปมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นถ่านนะครับ จะไม่มีประโยชน์ต่อดินนะครับ เพื่อ เรานำแกลบมาเผาเพื่อเราจะไปผสมกับดินนะครับทำเป็นดินปลูกชีวภาพที่มีคุณภาพนะครับ กับพืชนะครับ ในการปลูกต้นไม้ครับ พอรดให้ทั่วเลยนะครับ ให้ความร้อนมันออกให้หมดนะครับ เมื่อเรารดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับทำเหมือนกับคนดังของโลกนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ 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 ทำเหมือนคนดังของโลกครับ นี่คือผลงานที่ได้ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็รอให้มันเย็นสักนิดนึงนะครับ ให้แกลบเย็นนิดนึง เราก็ เก็บใส่ถุงกระสอบ แล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ